สวัสดีครับ วันนี้พามาดูฝรั่งนะครับ ฝรั่งบักซีดานะครับ อันนี้ต้นนี้เขาปลูกอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ให้ลูกให้ผลมา นิดหน่อยนะครับ ลูกใหญ่สวยงาม แต่ แต่ แต่เนื่องจากว่าสภาพที่พื้นที่ที่ปลูก หรือสภาพดินที่ปลูก และสิ่งแวดล้อม ของต้นฝรั่ง เปลี่ยนแปลงไปจาก ที่ที่เขาเคยอยู่ครับ จึงเกิดการกลายพันธุ์ ค่อนข้างมาก อันนี้ลูกใหญ่ดีก็จริงนะครับ ลูกใหญ่กลมดี แต่ข้างในจะเนื้อบางแล้วก็ เมล็ดเยอะ รสก็ไม่ค่อย หวานกรอบอร่อยเท่าไหร่นะเนื้อจะชุ่ๆ เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ไปผ่าให้ดูเนื้อข้างในว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับตอนนี้ก็เก็บฝรั่งลูกนี้ขึ้นมาบนบ้านแล้วเดี๋ยวจะเตรียมผ่า แต่เท่าที่ดูเห็นมีร่องรอยของแมลงแมลงวันทองเจาะ มีโอกาสมากที่ข้างในจะเน่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเน่าเน่าจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ผ่าออกมาแล้วนะครับ มาดูกันดูลักษณะเนื้อก็ใช้ได้นะครับ แต่รอยแมลงวันทองเจาะก็เริ่มก็เริ่ม เข้ามาข้างในแล้ว ก็ลองกินไปแล้วนะครับ ทีนี้ แซ่บไปแล้วก็รสชาติก็โอเค พอใช้ได้ แต่จะให้ดี ก็กะว่าจะเอาต้นเก่าไว้ แล้วเอาพันธุ์ใหม่มาเสียบยอด เปลี่ยนสายพันธุ์ไปเลยครับเดี๋ยวจะลองดูตอนนี้เตรียมต้นพันธุ์ใหม่ไว้แล้ว เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ